มากินข้าวพี่น้องบาดนี้ หมกหน่อไม้เมื่อวานนี่แหละ ผักแก้ม ผักกาดจอง แฮ่งเด็ดแฮ่งแตกเด้อผักอันนี้ หมกหน่อไม้ใส่หมู กินข้าวเช้ามื้อนี้ อยากกินข้าวแต่เช้าขนาดท้องว่าง ตอนเที่ยงสิตำบักหุ่ง ตำมะละกอยั่วๆ ก่อน กินข้าวกับยายเด้อจ้า การเข้าถึงลดลงนะ ลดขึ้น ขึ้นแล้วได้พี่น้อง ขึ้นมาอีกแล้ว ขึ้นมา 9,000 แล้ว ตะกี้ลง 8,000 ขึ้นมาอีกแล้ว 9,000 แล่นขึ้นแล่นลงปานน้ำแกงนะ ลงวูบ ขึ้นวาบเลย ปานน้ำฝน การเข้าถึงก็ได้ กับเฮาไปเล่นบ้านหมู่คู่มื้อเนาะ มาลงเฮาก็ไลฟ์สด เล่นบ้านหมู่เนี่ย หลานยังบ่มา หลานมา ญาติโทรศัพท์เบิ่งการ์ตูนน่ะ ยายเบิ่งคลิปหมู่นะ เพิ่นเฮ็ดแวบไปแวบมาแวบไปมา โฆษณามันอยากวาง มันอยากเล่นอยู่ แต่เพิ่นเฮ็ดสั้นโพดนะ โฆษณาขึ้น โฆษณาขึ้นแบบแวบแวบแวบ มันอยากเล่นอยู่ได้ เพิ่นเจ้าเฮ็ดคลิปสั้นโพด คนที่ผ่านได้โฆษณาเลยนะ ยายเบิ่ง คันเจ้าเฮ็ดตามกฎตามเกณฑ์เพิ่นนะ โฆษณาวางแล้ว มันสิเป็นบางคลิป บางคลิปก็ยาว บางคลิปก็สั้นสั้นเนาะ บัดโฆษณาขึ้น บัดนี้คลิปสั้น คนเบิ่งหลายเนาะ คนเบิ่งหลายมันสั้น เขาเจ้าละเบิ่ง บัดนี้โฆษณาก็เล่นบ่ได้ บัดเจ้าเฮ็ดคลิปสั้นโพด ยายเห็นหลายคนอยู่เด้ ตามกฎตามเกณฑ์เพิ่นนะ 15 วิ 90 วิ อันนี้เพิ่นบ่พอวิซ้ำ แวบๆๆ เข้าไปละ